สวนนงนุชพัทยาครับให้การสนับสนุนงานประกวดดอกไม้ระดับโลก Chelsea Flower Show ณ ประเทศอังกฤษจนได้รับรางวัลเหรียญทอง นายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาเข้าร่วมงาน Chelsea Flower Show งานประกวดดอกไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกปี สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ ประเทศอังกฤษ ในฐานะผู้สนับสนุนผู้เข้าประกวดและมีประเทศที่เข้าร่วมประกวดจาก สิบสอง ประเทศทั่วโลก นายกำพลเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาร่วมงาน Chelsea Flower Show ขณะที่สวนนงนุชพัทยานั้นก็จะสนับสนุนนะครับในส่วนของ มิสเตอร์แมทโซเปอร์นะครับที่มีการเพาะพันธุ์ต้นไม้กินแมลงในประเทศอังกฤษ พร้อมกับมีการนำไดโนเสาร์จากสวนนงนุชพัทยานั้นมาร่วมจัดแสดงได้รับรางวัลเหรียญทองในปีนี้ด้วยก็มีแนวความคิดนะครับในการประกวดงานนี้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม การลดการทิ้งขยะนะครับแล้วก็การลดสภาวะโลกร้อน ในปีนี้นะครับก็เป็นการเปิดงานสมเด็จพระเจ้าชาที่สาม เสด็จเข้าร่วมชมงาน ในระยะเวลาการจัดงานแสดงรวม เจ็ด วัน มีแขกผู้มีเกียรตินะครับผู้มีชื่อเสียง แล้วก็บุคคลทั่วไปเข้าร่วมชมงานเป็นจำนวนมาก